ขอบคุณผู้ที่ได้บริจาคข้าวสารอาหารต่างๆเพื่อมามอบให้กับพี่น้องประชาชนทุกคนในโอกาสนี้นะครับผมขอขอบคุณทุกท่านและก็ขอได้เริ่มประเพณีทิ้งทานที่คณะกรรมการมูลนิธิหลักเสียงเสียงตึงได้จัดขึ้นในวันนี้ขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับขอเสียงตบมือให้กับพระท่านสุวัสดิ์หน่อยนะครับ ในงานครั้งนี้นะครับพระท่านสุวัสดิ์นะครับที่ต่างเคารพและคณะนะครับจะมอบเงินสนับสนุนให้กับมูลที่สว่างเมตตาหรือหลักเสียงอีกตึงเป็นเงินหนึ่งแสนบาทครับขอเสียงตบมือด้วยครับผมครับ และหอการค้านะครับก็จะมอบเงินให้กับประธานวิทยาเสียงสิงตึงอีกหนึ่งหมื่นบาทครับ ท่านนายกรุเชิดชัยนะครับได้มอบมาให้สองหมื่นบาทครับ และท่านนายแพทย์จำเริญแหยงกระทงได้มอบให้หนึ่งหมื่นบาทครับ ในครั้งนี้นะครับเราจะแสดงความยินดีในนามของชาวโคราชนะครับให้กับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงอุตสาหกรรมและท่านนายแพทย์วรชานุกูลที่ได้เป็นรัฐมนตรีอุตสาหกรรมและรัฐมนตรีคนเดียวของโคราชเรานะครับขอนำจากการดอกไม้นะครับจากใจของเราชาวคณะมูลที่เสียงสิงตึงและคนโคราชทั้งจังหวัดครับ ครับผม และขอเชิญครับท่านวิชัยครับท่านบุญประธานมูลที่สว่างดาวดึงอีกท่านหนึ่งนะครับ ขอเสียงตบมือให้ครั้งหนึ่งครับผม ตอนนี้เรามีรัฐมนตรีนะครับอุตสาหกรรมอยู่ในจังหวัดนครราชสีมาของเรานะครับท่านจะได้พัฒนา